เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูลูปากา โอ้โหวันนี้เสียงนี่ก็แสบคอจริงๆเลยนะวันนี้มาเจอกันในเกมสาวถ้ำนะเพราะผมสาวถ้ำคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือคอนเทนต์ทุนเก้าเก้าเก้านั่นเองนะท่านผู้ชมมาดูกันว่าวันนี้เราจะบวกไปเท่าไหร่มาเริ่มกันเลยที่ bet ละ bet ละเท่าไหร่ดีอะท่านผู้ชมเก้าเก้าเก้า bet ละร้อยก็เกินไปนะผมบอกเลยเกินไปนะเอาสัก เอาสัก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 สามสิบบาทแล้วกันนะท่านผู้ชมหมดเจ๊งก็เลิกเลยเลิกเลยครับ หมดเจ๊งก็เลิกเลยเอาสักสามสิบหมุนไปก่อน ไป โอ้ยมาอยู่นะมาอยู่นะมาอยู่นะทำไปเล่นไปนะ คูณสามมาฮะ อุ้ย คูณสี่มา เฮ้ย โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตโตที่หกร้อยหกสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์เดี๋ยวเราจะค่อยๆเพิ่ม bet ไปเรื่อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอให้มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รอให้มันมีเงินทุนก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เรามีแค่เก้าเก้าเก้าเนาะ ไปครับ แล้ว มาอีกครับคูณสี่ฮะ แล้วคูณห้าหรือเปล่าโอ้โหสวยงาม โอ้โหครับผม เงินรางวัลก้อนโตๆจอดที่เจ็ดร้อยสามสิบสามบาทครับผม ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่แล้วกันนะครับผม มาฮะ คูณห้าเข้าไปแล้วตอนนี้ โอ้ไม่จอดคูณหกว่ะท่านผู้ชมมันไม่ มันไม่ขึ้นเยอะนะมันไม่ขึ้นเยอะขนาดนั้นนะ จอดที่ เงินรางวัลเมกะที่ หนึ่งพันหกสิบสอง บาทครับผม เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนนะเราเบรกกันก่อนนะถ้ามันไม่แตกต่อเพราะเราจะเพิ่ม bet นะท่านผู้ชม สักห้าสิบบาทไปเลย auto ไปสักห้าสิบครั้งตามเลขครับสีมงคลเน้นเลขมงคลฮะ เอ้ย มาครับผมโอ้โห แล้ว โอ้โหแตกน้อยมากเลยท่านผู้ชมแตกน้อยมากเลย โอ้โหสมบัติฟ้ามาแล้ว J แตกมา K บวกสาวถ้ำแบบนี้แตกสวยแน่นอนฮะแล้วสิบมาไหม ยังไม่ถึงนะท่านผู้ชม super mega ที่ สองพันหกร้อยสิบห้า บาทครับผมมา เอ้ย Scatter ท่านผู้ชม เฮ้ยมันมาหกตัวเลยอะ หกหรือห้าตัวโหนับเลขถูกปะเนี่ยสมบัติฟ้ามาครับ แล้วคิว ท่านผู้ชมเห็นปะเมื่อกี้คิวแบบข้างๆอ่ะแผงข้างๆอ่ะเต็มเลยแต่ไม่แตกงงปะ มันไม่เข้ารูปแบบของเราเลยยังไง มาฮะ สิบมาสวยงาม แล้วเคมาครับผมแจ่มเลยดอกนี้ โอ้โหสมบัติเขียวบวกสมบัติฟ้าท่านผู้ชม สมบัติเขียวบวกสมบัติฟ้า คูณสิบสี่ไปแล้วตอนนี้ โอ้โหเงินรางวัลไหลไปถึง super mega ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเรา skip กันเลยนะช่วงนี้เราอยากให้ท่านผู้ชมไปไวๆนะ เอาเป็นว่าลืมเลยสำหรับคำเตือนนะครับผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มันเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะ แต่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 เลย ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่อายุถึงแล้วอยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตแบบผมเนี่ยอยากจะมาแตกตามๆกันเนี่ยเชิญได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ย้ำว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้กดเข้าไปสมัครกันได้เลยช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากเนี่ยเยอะจนไม่รู้จะพูดไงแล้วครับผมอยากแตกก็มาดิครับสมัครเข้ามาเลยครับมาแล้วสิบแตกมาแบบนี้สู่เกมกันต่อฮะ คูณยี่สิบหกท่านผู้ชมเหลือหมุนเดียว เอ้ยอย่าบอกว่า scatter มาอีกนะ หมุนสุดท้ายฮะ K ต้องมาแล้วผมว่าแล้ว K ต้องมาแล้ว สมบัติม่วงมาครับผม โอ้โหเอามาดิ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะแตกจอดที่เงินรางวัลเมกะ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทครับผมดูที่เงินรางวัลรวมครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทโอ้โหเลขสวยนะผู้ชมเราเอามาเก้าเก้าเก้าตอนนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ เบรกครับผมเราเบรกก่อน เราเพิ่ม bet ไปอีกท่านผู้ชมเราเพิ่ม bet ไปอีกเราดุดัน ไม่กล้าสองร้อยว่ะท่านผู้ชมเอาไงดีอะสองร้อยดีไหม เอาร้อยหนึ่งก่อนแล้วกันนะเอาร้อยหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ ร้อยหนึ่งแล้วกันโอเคท่านผู้ชมพร้อมแล้วพร้อมแล้วก็ไปเลยฮะ ตามเลขครับผม มาครับ K มาสวยครับ K มาสวยคูณสามนะตอนนี้แล้ว J แตกมาอีกครับผมสมบัติเขียวอือหือเป็นสมบัติชมพูแทนนะ สมบัติฟ้ามาอีกครับผม แล้วสมบัติเขียวมาทั้งหน้าเลยช็อตนี้โอ้โห เกินไปฮะ เกินไปฮะ ดูฮะเงินรางวัล super mega ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท เรียกกันนะว่าไล่จำนวนเงินกันไม่ทันเลยทีเดียวเชียวท่านผู้ชมผมมีเทคนิคให้มันถึงแสนถ้าจังหวะที่มันแตกแบบเนี้ยอยากลองดูไหมอยากลองดูไหม เดี๋ยวผมจะพาส่งท้ายแบบรัวๆเลยนะโอ้โหดูมาอีกทางหน้าครับ เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมคูณเจ็ดอะ ยังเอา ดูดิ super mega สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่สิสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทตีปากตัวเอง มาฮะแล้วผมจะ stop ไปก่อนนะผมจะ stop ไปก่อนนะเพิ่มไปเป็นสองร้อยฮะท่านผู้ชมเพิ่มไปเป็นสองร้อยตอนนี้เราบ้าคลั่งไปแล้วกดไปฮะ bet ละสองร้อยฮะตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหทำไมใจคอไม่ค่อยดีเลยอะ โอ้โห มาเฉยครับผม มาเลยมา มาเลยมาช่วยๆกัน โอ้โหสวยงามครับ แล้วโอ้โหไม่ถึงคูณสิบอะ ไปต่อฮะเหลืออีกเจ็ดหมุน ทางหน้าครับช็อตนี้ทางหน้าครับแล้วคูณแปดไปฮะ คูณสิบไปแล้วแล้วครึ่งหน้ามาอีกทีหนึ่งคูณสิบสองฮะ วายบวกสมบัติเขียวอีกครับ โอ้โห ท่านผู้ชมใครจะคิดอ่ะ เงินรางวัล super mega ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทใครจะคิดอ่ะทุนเก้าเก้าเก้าอ่ะ มาแล้วฮะตอนนี้ จะเห็นเงินแสนกันแล้ว ห้าหมุนนะ เสียเหลือสามหมุน มาฮะโอ้โหถึงไหม หนึ่งหมุนนะครับเคมาคูณสิบสี่แล้วช็อตนี้แล้วสิบครับผม สิบสวยๆมาอีกสักรอบได้ไหมกรอบทองหมดแล้วอะ โอ้โห ไม่มานะฮะ เงินรางวัล super mega ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทครับ หมุนสุดท้ายฮะสมบัติเขียวอย่าบอกว่า scatter ตกนะ โอเคครับผมงั้นเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องซูรูปากากันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนด้วยภาพสวยๆงามๆประมาณนี้ไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ